อยนะครับ เราก็ต้องปลูกหญ้าเนเปียครับ
เริ่มจุดเริ่มต้นการเลี้ยงวัวไทยกระโดนเนี่ย ทำมาตั้งแต่ตอนไหนครับ
แรกเริ่มเดิมทีนะครับ ผมเลี้ยงไก่ชนนะครับ แล้วก็แม่นะครับ พ่อกับแม่เลี้ยงก่อนครับ เลี้ยงไก่ชนแล้วก็ไก่ชนมัน หมดอาหารหมดอันนี้เยอะครับ ต้องมีพวกมีฝูงนะครับ ไปชน การพนันอะไรแบบนี้ครับเลย ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เลย หันมาเลี้ยงวัวนะครับ ก็ วัวมันดียังไง มันคลอดมานะครับ เราคิดไว้เลยนะครับคลอดมาแบบนี้ได้แล้ว10,000
ก็ กราบสวัสดีนะครับผม ทุกคนนะครับผมที่เป็น FC ช่องไทยแลนด์นะครับผมวันนี้ก็ จะพามารู้จักกับการเลี้ยงวัวไทยกระโดนนะครับผมวันนั้นพาดูการกินหญ้าแล้วก็ ดู กี่ชีวิตนะครับผมที่เลี้ยงนะครับ แล้วก็มีชื่อนะครับ วันนี้ก็จะมาเจาะลึกนะครับ คนที่รู้ ลึกลงไปนะครับ ก็วันนี้ก็มาแล้วนะครับ ผมไปลากมาจากที่นอนเลยนะครับ ผมวันนี้ ก็ สวัสดีครับผม
สวัสดีបាទថ្ងៃនេះក្នុងនមោមើ គោកណលបាទកណលដែលយើងចិញ្ចឹមនោះបាទ มาឈ្មោះចាំបាទនៅសរិននៅចារពិតอำเภอสีขอจังหวัดสุรินทร์ครับ នេះនមោមើគោ ដែលយើងចិញ្ចឹមนะครับ គោកណល
เอาพี่แจม พี่พูดอะไรเอาภาษาไทยพี่
ภาษาไทยครับ สวัสดีครับชื่อแจ่มนะครับ ชื่อจริงก็วิชิตนพพิบูลครับ อยู่บ้านกระเปลี้ยตำบลจารพัฒน์อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้ก็จะพา มาดูวัวนะครับวัวไทยกระโดน นะครับ แล้วก็ให้ความรู้ ว่า วัวไทยกระโดนดียังไง ครับ หรือวัวพันธุ์ดียังไงนะครับ วัวไทยกระโดนนะครับเลี้ยงง่ายนะครับ เป็นวัวที่เลี้ยงง่ายนะครับ กินหญ้าดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็ จะมีเรื่องราคานะครับ ราคาจะไม่ดีเหมือน วัว รามันวัวชาโรเล่หรือวัวแองกัสเหมือนเขานะครับ แต่ข้อดีก็ เลี้ยงง่ายนี่แหละครับ ก็ไม่ต้อง ซื้ออาหารไม่ต้องเลี้ยงด้วยอาหารก็ได้ครับ ให้แต่มีหญ้าเพียงพอนะครับ แล้วก็ การผสมก็ ผสม ติดง่ายครับ ไม่ต้องผสมเทียมก็ได้นะครับ ปัจจุบันนะครับ ก็ ผสมแค่แองกัสนะครับแองกัสหรือวากิวเนี่ยครับก็จะเป็นตัวที่ เคยถ่ายไปแล้วนะครับเจ้า บัวขาวนะครับ แต่แม่จะเป็นไทยกระโดนนะครับก็ ดึงมาได้สวยพอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีชาโรเล่นะครับ ชาโรเล่อยู่หนึ่งตัวนำมาเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ส่วนมากมันจะ เป็นสัตว์ช่วงตอนปล่อยทุ่งนะครับเลยไม่ค่อยได้ผสมเทียมนะครับไม่ได้ผสมตัวนะครับ ก็มันจะผสมกันเองตามทุ่งนานะครับ ลูกก็ได้ประมาณนี้ครับไอตัวเล็กๆก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เร็วๆนี้ก็ น่าจะมีตัวหนึ่งครับ น่าจะเดือนหน้าเนี่ยครับคลอดเดือนหน้าแล้วก็ หลังเกี่ยวข้าวก็ คลอดเกือบทุกตัวครับตอนนี้ท้องเกือบทุกตัวแล้วครับ ผสมกันเองเพราะเราเลี้ยง
อ๋อ
ปล่อยทุ่งครับไม่ได้ไล่ทุ่งนะปล่อยทุ่งพอเกี่ยวข้าวเสร็จเนาะเกี่ยวข้าวเสร็จ แล้วก็ ทางนี้เขาจะปล่อยทุ่งเลยครับปล่อยให้วัวหากินตามธรรมชาติเลยครับ แล้วตอนเย็นก็มันกลับคอกมาเองครับกลับบ้านมาเอง การขายวัวกระโดนนะครับมันก็ราคาก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับอยู่ประมาณ 10,000 20,000นะครับ มันไม่แพงเหมือนวัว รามันวัวชาโรเล่นะครับ เพราะมันตัวเล็ก นะครับประมาณปีกว่าครับปี6เดือนหรือ2ปีครับเพราะมันโตช้าครับ แต่ถ้าวัวไอ้พวกชาโรเล่พวกไอ้นี้มันจะโตเร็วนะครับปีหนึ่งก็จะขายได้ราคาก็จะสูงกว่า แต่วัวเนี่ยวัวไทยกระโดนหรือวัวกระโดนวัวขี้แก่นเนี่ย มันโตช้านะครับต้องใช้เวลาประมาณปี6เดือนหรือ2ปีครับถึงจะได้20,000 20,000กว่าๆนะครับราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ
แถวอีสานใต้เขาเลี้ยงเยอะไหม
เลี้ยงเยอะนะครับไทยกระโดนก็เลี้ยงเยอะนะครับ เพราะ มันเลี้ยงง่ายแถวนี้เลี้ยงเยอะนะครับเพราะแถวนี้เขาจะ ปล่อยทุ่งนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าวัวแพงจะเป็นอะไรอะไรแบบนี้ครับเพราะวัวมันราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ปล่อยทุ่งได้แล้วก็มันเลี้ยงง่ายนะครับกินหญ้าตามธรรมชาติอะไรแบบนี้ครับ มันก็ลำบากแต่ตอน ช่วงนี้ครับช่วงหน้าข้าวเนี่ยครับข้าวออกรวงข้าวตั้งท้องเนี่ย ต้องหาหญ้าครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ปีนี้ก็น้ำท่วมเยอะ ครับไม่มีที่หาหญ้าให้กินครับอันนี้ก็ได้แค่ไอ้รถพ่วงหนึ่งไอ้รถเข็นหนึ่งครับให้กินแล้วก็เสริมด้วยฟางนะครับ รอเกี่ยวข้าวเสร็จประมาณ เดือน2เดือนเนี่ยครับ2เดือน3เดือนเนี่ยเกี่ยวข้าวเสร็จก็ อัดฟางอะไรก็ปล่อยเลยครับปล่อยไปทุ่งเลยครับ
พวกอาหารวิตามินอะไรเสริมไหม
ใช้ผสมกับอันนี้ครับใช้อาหารครับของ CK บ้างของอาหารของ ยี่ห้ออื่นบ้างครับ แล้วก็บด หญ้าเนเปียครับหญ้าเนเปียแล้วก็คลุกเคล้าใส่เกลือ เกลืออะไรนะเกลือทะเลผสมด้วยครับแล้วก็รำผสมครับ ก็ ผสมให้กินนะครับใส่ในกระบะนะครับที่เราใส่ให้กินครับ
ตอนนี้ที่ฟาร์มมาปลูกหญ้าอะไรบ้างครับสำหรับการเลี้ยงวัวไทยกระโดนนะครับ
จะเป็นหญ้าเนเปียครับเนเปีย ปากช่องเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟครับปลูกประมาณไร่หนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็ <laughs> น้ำท่วมครับตายบางส่วนนะครับ ก็หญ้าเนเปียก็ ดีครับ ได้ปริมาณนะครับแต่จะสู้พวกหญ้าแพงโคล่าหรือ หญ้าพวกกินนี่อะไรไม่ได้ครับแต่ได้ปริมาณครับเพราะวัวเราเยอะพื้นที่เราน้อยครับเราก็ต้องปลูกหญ้าเนเปียครับ
จุดเริ่มต้นการเลี้ยงวัวไทยกระโดนเนี่ย ทำมาตั้งแต่ตอนไหนครับ
แรกเริ่มเดิมทีนะครับผมเลี้ยงไก่ชนนะครับแล้วก็แม่นะครับพ่อกับแม่เลี้ยงก่อนครับ เลี้ยงไก่ชนแล้วก็ไก่ชนมัน หมดอาหารหมดอันนี้เยอะครับต้องมีพวกมีฝูงนะครับไปชน การพนันอะไรแบบนี้ครับเลย ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเลย หันมาเลี้ยงวัวนะครับ ก็ วัวมันดียังไงมันคลอดมานะครับ เราคิดไว้เลยนะครับคลอดมาแบบนี้ได้แล้ว10,000นะครับ ถ้าไก่นะครับคลอดมา ไหนจะต้องคิดว่าเก่งหรือไม่เก่งสวยหรือไม่สวย ไหนจะไก่ดีดอีกอะไรอีกครับ ราคาถ้าไม่เก่งก็ขายไม่ถึงหมื่นอันนี้เราคลอดมาถึงไม่สวยก็ได้เป็นหมื่นแล้วครับเนี่ย อีก4-5 เดือนก็เกือบเป็นหมื่นแล้วครับ ราคา ครับ เนี่ยครับเจ้าบัวขาวนะครับบัวขาวลูก แม่หน้าดำนะครับ ที่ผสมแองกัสหรือชาโลเล่นี่นะครับเดี๋ยว จะให้ น้องขึ้นรูปให้ดูนะครับพ่อพันธุ์นะครับ มีอยู่ที่ถ่ายไว้นะครับ พ่อเขาใหญ่นะครับสวย นะครับเนี่ยแบบนี้เลยครับพ่อ
ทำฟาร์มมากี่ปีแล้วครับ
ฟาร์มนะครับพ่อทำก่อนนะครับเลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยง ก็หลายปีแล้วครับผสม เอาของเขามาเลี้ยงเอาลูกบ้างนะครับ ครับ เราก็ ไม่มีเงินลงทุนเนาะเอาของเขามาเลี้ยงเอาลูก นะครับ เลี้ยงแบ่งกันกับเจ้าของวัวครับ ก็เลย มีนะเท่าที่มีนะครับ ยังไม่คืนเขาเป็นบางส่วนนะครับ เดี๋ยวก็อีกปีหนึ่งคืนเขานะครับแล้วก็ของตัวเองทั้งหมดนะครับ
ปัจจุบันนะครับได้การมีการวางคอกเนาะประมาณนี้เนาะ
ครับคอกครับ
ตอนนี้นะ ในอนาคตนะครับ จะมีการพัฒนา รูปแบบการเลี้ยงใหม่ไหมครับ
ต้องพัฒนาครับตอนนี้ข้อเรามันยังไม่เป็นสันเป็นส่วนนะครับ ก็ ที่ให้อาหารก็ยังไม่มีนะครับเราเลยใช้แบบไอ้ กระบะปูนนะครับ ไว้ใส่หญ้านะครับหญ้าบดให้ก่อนครับเพราะกระบะปูนมันเคลื่อนย้ายง่ายไว้ตรงไหนก็ได้นะครับกระบะปูนมันข้อดีก็ย้ายง่ายครับ ถ้าเราทำเป็นรางครับคอกเรามันยังไม่ได้มาตรฐานครับ มันต้องโยกย้ายอะไรแบบนี้มันทำยังไม่ได้ครับรางอาหารปูนอะไรแบบนี้ทำยังไม่ได้เลยเลือกใช้กระบะปูนนะครับ
มีช่องทางการติดต่อไหมครับมีพวกช่อง YouTube มีเพจมีเฟซอะไรไหมครับผม
ช่องทางการติดต่อก็ เฟซนะครับ วิชิตนกพิบูลนะครับเป็นภาษาไทยเลยนะครับตามตัวหนังสือเลยครับวิชิตนกพิบูลแล้วก็จะมีช่องนะครับ JN บัญชาฟาร์มนะครับจะลงคลิปเกี่ยวกับวัวนะครับวัวของเราเนี่ยครับวัวทางฟาร์มเนี่ย แล้วก็เบอร์มีเบอร์ติดต่อด้วยนะครับ 0923856751 นะครับ แจมนะครับชื่อแจมนะครับ
ครับหากต้องการมาซื้อวัวนะ ติดต่อมาที่เบอร์เมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ มาที่เบอร์เมื่อกี้เลยครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ <laughs> ได้จำหน่ายนะครับ จะ ได้เยอะๆก่อนนะครับถึงจะจำหน่ายนะครับ
โอเคครับผมก็วันนี้ก็รบกวนเวลาพี่แจ่มเพียงเท่านี้นะครับผมก็วันนี้ ก็ให้พี่แจ่มให้ความรู้เรื่องวัวไทยกระโดนนะครับผม
ครับ
ก็ผมก็ติดตามช่องนี้มานานแล้วครับวันนี้มีโอกาสนะครับได้มาพูดคุยแล้วก็ พบเจอนะครับ สภาพการเป็นอยู่ของวัวที่แกเลี้ยงนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เหมือนเดิมนะครับผมคลิปหน้า จะพาไปดูอะไรนั้นก็ติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ
นะครับ